ดวงโดยรวม ภาพรวมดวงชะตาวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่เกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือการนำเสนอไอเดียที่สร้างสรรค์ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนและมองเห็นความสามารถของคุณมีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งเล็กน้อย หากกำลังมองหางานใหม่จะมีข่าวดีเข้ามา การเงิน การเงินค่อนข้างคล่องตัวมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากหลายทางอาจเป็นโบนัสค่าคอมมิชชั่น หรือผลตอบแทนจากการลงทุนระมัดระวังการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น และวางแผนการออมอย่างรอบคอบ ความรัก คนโสดมีเสน่ห์เป็นพิเศษจะมีคนเข้ามาสนใจ และอยากทำความรู้จักหากเปิดใจก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นเข้าใจ และดูแลกันมากขึ้น อาจมีกิจกรรมพิเศษร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีอาจมีอาการอ่อนเพลียจากการทำงานหนักควรพักผ่อนให้เพียงพอและดื่มน้ำเยอะๆระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยจากการเดินทาง สิ่งที่ควรระวัง ความใจดีและขี้สงสารอาจทำให้ถูกเอาเปรียบได้ควรมีสติ และพิจารณาให้รอบคอบก่อนให้ความช่วยเหลือใคร ผู้ที่เกิดวันอังคาร การงาน วันนี้อาจมีอุปสรรคหรือความท้าทายเข้ามาบ้าง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาและผ่านพ้นไปได้ควรอดทน และอย่าท้อถอยหากมีข้อสงสัยหรือติดขัดให้ปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า การเงิน การเงินอยู่ในช่วงทรงตัวควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาบ้างเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ทางการเงินที่อาจเปลี่ยนแปลง ความรัก คนโสดอาจรู้สึกเหงาหรือว้าเหว่เป็นพิเศษลองหากิจกรรมที่ชอบทำหรือออกไปพบกับเพื่อนฝูงเพื่อผ่อนคลายคนมีคู่อาจมีเรื่องขัดใจกันบ้างเล็กน้อยควรเปิดใจพูดคุยกันด้วยเหตุผลและประนีประนอมเพื่อรักษาความสัมพันธ์ สุขภาพ ระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับช่องท้องระบบขับถ่ายหรืออาหารเป็นพิษควรเลือกรับประทานอาหารที่สะอาดและมีประโยชน์หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดและของหมักดอง สิ่งที่ควรระวัง อารมณ์ที่ฉุนเฉียวง่ายอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างควรควบคุมสติและใจเย็นให้มากขึ้น ผู้ที่เกิดวันพุธ การงาน วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการติดต่อสื่อสารเจรจาต่อรอง หรือการนำเสนอผลงานจะได้รับการตอบรับที่ดีและมีโอกาสประสบความสำเร็จหากทำงานด้านการขายการตลาด หรือประชาสัมพันธ์จะมีผลงานโดดเด่น การเงิน มีโอกาสได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝัน หรือได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนเก่าๆการเงินค่อนข้างราบรื่น แต่ก็ไม่ควรประมาทและใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยควรเก็บออมไว้เพื่ออนาคต ความรัก คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทาง หรือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆลองเปิดใจและทำความรู้จักกันอย่างจริงจังคนมีคู่ความสัมพันธ์หวานชื่นเอาใจใส่ ดูแลกันเป็นอย่างดีอาจมีเซอร์ไพรส์หรือของขวัญพิเศษมอบให้กัน สุขภาพ สุขภาพดีทั้งกายและใจอาจมีอาการปวดเมื่อยเล็กน้อยจากการนั่งทำงานนานๆ ควรลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายบ้าง หรือออกกำลังกายเบาๆเพื่อผ่อนคลาย สิ่งที่ควรระวัง การพูดจาตรงไปตรงมาอาจทำให้ผู้อื่นไม่พอใจ ได้ควรระมัดระวังคำพูดและเลือกใช้คำที่สุภาพ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้อาจมีภาระงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น แต่ด้วยความสามารถและประสบการณ์ที่คุณมีจะสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อย ควรจัดลำดับความสำคัญของงาน และวางแผนการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การเงิน มีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับเรื่องของครอบครัว หรือการดูแลสุขภาพของตนเอง และคนใกล้ชิดควรวางแผนการเงินให้รอบคอบ และสำรองเงินไว้สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ความรัก คนโสดอาจยังไม่เจอคนที่ใช่ในวันนี้ อย่าเพิ่งท้อแท้ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น หรือทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อเติมเต็มความสุขคน มีคู่อาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจร่วมกัน ควรรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย และหาทางออกที่ดีที่สุด สุขภาพ ระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อหรือหลังควรดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และหลีกเลี่ยงการยกของหนัก สิ่งที่ควรระวัง ความดื้อรั้นและไม่ยอมฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อาจทำให้เกิดปัญหาได้ควรเปิดใจรับฟังและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือการสร้างเครือข่าย จะได้รับการสนับสนุนและความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ หากมีไอเดียใหม่ๆลองนำเสนอจะได้รับการพิจารณาในทิศทางที่ดี การเงิน การเงินอยู่ในช่วงขาขึ้น มีโอกาสได้รับผลกำไรจากการลงทุน หรือได้รับเงินปันผลต่างๆ อาจมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงาน หรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมลองเปิดใจ และแสดงความเป็นตัวของตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ คนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นมีความสุข และเข้าใจกันมากขึ้นอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหลาน สุขภาพ สุขภาพโดยรวมดีอาจมีอาการปวดศีรษะเล็กน้อยจากการพักผ่อนไม่เพียงพอควรนอนหลับให้สนิทและผ่อนคลายความเครียด สิ่งที่ควรระวัง การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์อาจนำมาซึ่งปัญหาในภายหลังควรมีสติ และใช้เหตุผลในการตัดสินใจทุกครั้ง ผู้ที่เกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้อาจรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำ หรือมีแรงจูงใจในการทำงานลดลงลองหากิจกรรมใหม่ๆที่ท้าทาย หรือหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเองอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี การเงิน การเงินค่อนข้างตึงมือควรประหยัดและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน หรือรถเข้ามาควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ความรัก คนโสดอาจยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ในวันนี้ ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และทบทวนสิ่งที่ต้องการอย่างแท้จริงคน มีคู่อาจมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างเล็กน้อย ควรหาเวลาพูดคุยกันอย่างเปิดอกและปรับความเข้าใจ สุขภาพ ระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรืออาการภูมิแพ้ ควรดูแลสุขภาพด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีฝุ่นละอองเยอะ สิ่งที่ควรระวัง ความคิดมากและความกังวลใจอาจทำให้เกิดความเครียดควรปล่อยวางและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการแสดงความสามารถและภาวะผู้นำของคุณจะได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ หากมีโครงการที่อยากทำลองเริ่มต้นได้เลยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง การเงิน มีโอกาสได้รับรางวัลหรือของขวัญพิเศษ อาจมีคนนำโชคลาภมาให้การเงินค่อนข้างดี แต่ก็ไม่ควรประมาทและใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นพิเศษจะมีคนเข้ามาสนใจ และอยากทำความรู้จักลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้คนใหม่ๆ คนมีคู่ความสัมพันธ์อบอุ่น และโรแมนติกอาจมีทริปท่องเที่ยวหรือกิจกรรมพิเศษร่วมกัน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีอาจมีอาการเมื่อยล้าจากการทำกิจกรรมต่างๆ ควรพักผ่อนให้เพียงพอและดูแลตัวเองให้ดี สิ่งที่ควรระวัง ความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปอาจทำให้ประมาทได้ควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร